ก็ดีอ่ะได้เลยอย่างเงี้ย สำรวจใหม่ครับผม
โอ้โห บุกเบิกครับเลย
บุกเบิกนะ
โคตรลก
ลุงนี้ไม่เอาเบ็ดมาเอามีดมาคนละเล่มก็พอ คิดว่าน้ำมันจะแห้งมันไม่แห้งสักทีน่าจะช่วงนู่นอ่ะมีนา เมษา ได้ลุ้นกัน จะเข้าป่าแล้วนะ ให้มันกัดก่อนเรื่องเอาขึ้นนี่มันเรื่องสอง ใช่ปะ โอ้ลูกปลานิลจริงๆด้วย กำลังซิ่งเลยเนี่ยกำลังอาหารปลาช่อนเลยเนี่ย เฮ้ยลืมตั้งเบรก
เมื่อกี้นี่แสกๆนี่น่าจะไล่กัดดีดี
นู่นมันต้องตีเลียดเนี่ยเลียดข้างเนี่ย ลงปุ๊บแล้วหมุนเลยอะ เคยโดนกบยางเนี่ยเคยโดนกัดครั้งสองครั้งเอ้าตอนที่น้ำมันแห้งกว่านี้นิดนึงนะแล้วตีเลียดไปอย่างเงี้ย ดูดแบบจุบ จุบเนี่ย ตัวใหญ่จะกัดแบบเบาที่เป่งเลยแบบดูดแค่จุบเลยอะ มันจะไม่ตุ้มแรงอะตัวใหญ่อะ เออไม้มันดิ้นดิ้นตอนนั้น
ปลามันคุย
เอ้ย กูต้องได้ฟูสักรอบ น้ำแห้งแล้วเจอกันเท็กซัสอะ ไม่ได้ตัวกัดสักตุ่มก็ชื่นใจแล้ว
ผมตีจนมันแบบ ตีตื้อ จนมันกัด ตอนนั้นนะ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ตื้อ ต้องตื้อเท่านั้นแหละ แต่ผมตื้อมันไม่ค่อยนานเลย ถอดใจก่อน
40 ไม้ยังไม่กัดเลยทีนี้ไม่ไปไหนเอา ล่องเดิมไป
เอาจนมันกัดเนี่ยนะ
โอ้
บางทีมันก็ขี้เกียจไล่ปลาพวกเนี้ย ต้องเอาจนแบบว่าว่ายผ่านมาพอดีอ่ะ สวบซะหน่อย
มันไม่เหมือนชะโดนะชะโดนี่มันพุ่งมาเลยอะ
ในป่าไม่รู้จะในป่าไงแล้วเนาะ อย่าขาดนะเว้ย120ก่อนนะ ได้ปลาตัวเดียวอยู่เลย จะไปซื้อเจนหนึ่งของไอ้อีซี่นั่นก็ไม่มีอีก อันนั้นน่ะน้ำหนักดีตีไกล Fishing Easy อ่ะ ขอตัดหน้าสักไม้นะสวยมาเหลี่ยมเนี้ย
โอ้โหเหลี่ยมนี้
เขาเวียงเขาเวียง โอ้โหห่าง